สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ พบกับเจ้โบ ที่นี่นะคะ และคลิปนี้เราจะมาแนะนำเก้าอี้เกมมิ่งกันค่ะ ต้องเท้าความก่อนนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยก็จะเห็นแวดวง e-sport รวมไปถึงเหล่าเกมเมอร์เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวทั้งมืออาชีพแล้วก็มือสมัครเล่นนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆ หรือว่าวัยรุ่น รวมไปถึงวัยกลางคน โอ้โห วัยชราก็ยังมีเลยด้วยซ้ำที่หันมาเล่นเกมกันนะคะ และต้องใช้เวลากับเกมเป็นเวลานานมากๆเลยทีเดียว ซึ่งพอเราอยู่กับเกมเป็นเวลานานเนี่ย มันก็มักจะมีอาการที่ไม่สบายตัว ปวดหลัง ปวดเอว ปวดก้นอะไรทำนองนี้จริงไหมคะ ดังนั้น เราจึงต้องมีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือเก้าอี้เกมมิ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ย ก็เป็นอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมได้อย่างสบายใจสบายกายมากขึ้นนะคะ อ่ะและทีนี้เก้าอี้เกมมิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆละกัน เขาบอกว่าเก้าอี้เกมมิ่งนะคะ เกิดขึ้นในยุคหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เริ่มมีนะคะเกมออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ ทำให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ย ก็ใช้เวลาในการเล่นเกมนานมากๆ และก็มีปัญหาสุขภาพนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยเก้าอี้ที่เราจำเป็นต้องเลือกนั้นเป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนนะคะว่า ก่อนที่จะมาทำคลิปนี้เนี่ยเจ้ก็ได้มีการเลือกแล้วก็ซื้อมาแล้วก็คือตัวเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังมาแนะนำกันและกันเอาความคิดของเจ้เนี่ยเป็นแนวทางก็ได้นะ แต่ต้องบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกใดๆทั้งสิ้น สุดท้ายแล้วเก้าอี้เกมเมอร์ตัวนั้นจะเป็นเก้าอี้ที่ดีสำหรับเราหรือไม่อยู่ที่จุดประสงค์ของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นมาดูกันสิว่าจุดประสงค์ของเราที่จะซื้อเก้าอี้เกมเมอร์1ตัว gaming เนี่ยนะคะ บางคนเรียกเก้าอี้เกมมิ่ง บางคนเรียกเก้าอี้เกมเมอร์ จริงๆแล้วควรจะเรียกว่า gaming นะคะ gaming chair นะคะหนึ่งเลยให้ดูจุดประสงค์ของเราค่ะ ว่าเราต้องการอะไรบ้าง หนึ่งเลยสำหรับเจ้นะคะก็คือความสะดวกสบายค่ะความสบายนั่นเอง คือต้องพูดอย่างนี้ว่า ด้วยความที่เราเล่นเกมเป็นเวลานานนะอย่างที่เกริ่นไป อย่างเจ้เนี่ยเคยเล่นเกมมากที่สุดก็ โอ้โห ตอนนั้นติดมากเลยเกมปังย่าเอาย้อนไปตรงนู้นเลยนะ คือเล่นตั้งแต่เที่ยงวันน่ะ ยัน8โมงเช้าอะคิดดูดิกี่ชั่วโมง มันเกิน 16 ชั่วโมงแล้วนะ นั่งจนไม่รู้จะว่ายังไงตาก็จะค้างอยู่แล้วอะแต่ตอนนั้นโชคดีที่ว่ามัน ยังเด็ก <laughs> จะพูดว่าเด็กก็ขนาดนั้นก็ไม่ได้ก็ยังอายุน้อยกว่านี้ มันก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรมาก แต่ ทีเนี้ยพออายุมากขึ้นอ่ะมันก็เริ่มส่งผลแล้วแหละอ่ะความสะดวกสบายของเรานะคะ ก็คือเนี่ยต้องรู้สึกว่านั่งแล้วนุ่มสบาย ก้นไม่ปวดหลัง ไม่แบบรู้สึกว่า มันแข็งกระด้างอะไรแบบนี้ ซึ่ง ลักษณะของบุคลิกของร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงไหมคะ บางคนตัวเล็ก บางคนตัวใหญ่ ทีนี้ยังไงล่ะ การนั่งเนี่ยนะคะ มันจะต้องแบบ สามารถปรับ ความเอียงความอะไรได้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยการที่เรานั่งหลังตรงตลอดเวลามันก็ไม่ได้ช่วยให้เราแบบ สบายถูกไหมคะ การเอนลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีบางคนแบบอยากจะพักเอนนอนได้อีกอะไรอย่างงี้ ทีนี้ในเรื่องของที่วางแขน เนี่ยนะคะ บางคนนั่งเก้าอี้ไม้เก้าอี้พลาสติกที่มันแบบไม่มีความซอฟต์ไม่มีความนุ่มอะไรเลยมันก็ทำให้รู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราเอา ศอกเนี่ยเท้าตลอดเวลา มันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เจ็บข้อศอกนะหรือว่ามันแข็งไม่สบายอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญเลยสำหรับเจ้นะคะคือเรื่องของก้นค่ะ เพราะว่าเจ้เนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กแล้วก็ผอมมากๆบางทีเนี่ยนั่งจะบอกว่าบางทีก็ไม่ได้ส่วนใหญ่เลย นั่งเก้าอี้ที่มันแข็งๆหรือว่านั่งพื้นแข็งๆเนี่ยไม่ได้เลยนะมันจะรู้สึกว่าแบบกระดูกทิ่มอะ <laughs> เป็นมาบางคนเป็นมาไม่รู้นะคนที่แบบเจ้าเนื้อหน่อยอาจจะไม่ได้รู้สึกแต่ว่าเจ้เป็นดังนั้นเก้าอี้ที่เจ้ต้องการเนี่ยมันก็จะเป็นเก้าอี้ที่ต้องมีความซอฟต์แล้วก็เบาะหนาพอสมควรเลยซึ่ง ตอนนี้ได้ตอบโจทย์แล้ว อันนี้เป็นเรื่องของความสบายนะคะซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนต้องการขนาดใหญ่เพื่อที่จะ นั่งได้พอดีตัวบางคนบอกไม่ชอบขนาดใหญ่เกินไปขอพอดีพอดีเพราะเป็นคนตัวเล็กอันนี้ก็เกี่ยวกับความสบายเหมือนกัน ลองคิดดูนะคะว่า แบบไหนที่เหมาะกับ ลักษณะ ของเรา ลักษณะกายภาพของเราเนี่ยแหละต้องลองดูหลายๆแบบนะคะ สองเลยคือในเรื่องของความสวยงามเชื่อแหละว่าทุกคนน่ะอยากจะได้เก้าอี้สวยๆใช่ไหมแบบเจ๋งๆโอ้โหบางคนสตรีมด้วยเนี่ยออกจอมาแบบโอ้โหขึ้นกล้องเลยทีเดียวแล้วก็ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายนี่ก็อาจจะบอกว่ามันต้องเท่ๆซิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลวดลายแบบ ออกแบบมาดีไซน์นี่ต้องเก๋เลยทีเดียว แต่อย่าลืมนะคะว่าดีไซน์เนี่ยมักจะมากับราคานะ ดีไซน์เนี่ยจริงๆแล้วมันยังมีความต่อเนื่องกับข้อแรกของความสบายด้วยนะคะ คือนอกจากสวยแล้วไม่พอ คือบางเก้าอี้บางตัวเนี่ยมีความสวยงามจริง แต่นั่งเอาเข้าจริงๆแล้วไม่สบายนะ เราต้องพิจารณาดีๆนะคะว่าไอ้ดีไซน์แบบเนี้ย เฮ้ยมันสวยแล้วมันยังมีความแบบไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า อย่างเช่นว่า เพื่อนเจ้คนหนึ่งเขาบอกว่า มันจะมีเก้าอี้ทรงแบบสปอร์ตนี่แหละ ที่มักจะทำเก้าอี้อ่ะให้ข้างๆตรงที่นั่งอะค่ะ ข้างๆเนี่ยมันมีโค้งขึ้นมา ให้มันเท่ๆ โค้งขึ้นมาข้างๆสองข้างอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยบางทีเรานั่งจนเมื่อยเกินไป แล้วมานั่งขัดสมาธิ พอนั่งขัดสมาธิปุ๊บ ไอ้ขาทั้งสองข้างของเราเนี่ย มันก็จะเกยกับไอ้มุมที่โค้งๆขึ้นมาเนี้ย มันก็จะรู้สึกว่าไม่สะดวกแบบนี้ แต่สำหรับเจ้ก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหามากนะ แต่ก็คิดว่า เอาเข้าจริงๆก็ไม่อยากได้หรอก <laughs> เพราะว่าเวลานั่งนานๆก็อยากจะยกขาขึ้นมานั่งขัดสมาธิเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสวยงามและดีไซน์นะคะ ก็เป็นเรื่องพื้นๆ สองเรื่องแล้วนะ ความสบายกับดีไซน์แล้ว ความสวยงามถูกไหม มาเรื่องที่3กันบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ เรื่องนี้คือเรื่องงบประมาณค่ะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยบอกว่าโอ้โห ไม่อั้น มีตังจ่ายได้เต็มที่ อันนี้ก็แล้วแต่เลย แต่เชื่อละค่ะว่าด้วยวัยของน้องๆหลายๆคนนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะริเริ่มเป็นสตรีมเมอร์ อยากจะลองหาเก้าอี้สักตัวมานั่งสบายๆ เอาจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นสตรีมเมอร์ก็ได้นะ ทุกวันนี้นั่งเรียนออนไลน์ก็ปวดหลังจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมไม่รู้กี่ชั่วโมง เอาเป็นว่า น้องดูเลยว่าทุกวันนี้น้องทำอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่เกมเมอร์หรือเปล่า ไม่ใช่แค่นั่งเล่นเกมหรือเปล่า นั่งเรียนด้วยไหม นั่งทำงานด้วยไหม บางคนเรียนมหาลัย บางคนทำงานออฟฟิศ ใช่ไหมคะ อยากจะได้จบในตัวเดียว นี่ต้องคิดดีๆนะคะ เพราะว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะตอบโจทย์สำหรับเราที่สุด ถ้าเราซื้อในงบประมาณ <laughs> ที่เรามีด้วย ต้องคิดอย่างนี้นะคะ จะซื้อตัวเดียวแบบครอบจักรวาลเลยในราคาถูกมันคงเป็นไปไม่ได้ เรามากำหนดค่ะว่า ไล่หาก่อนเลย จากไอ้ดีไซน์ที่เราดูแล้วน่าจะสะดวกสบาย น่าจะ มีความสวยงาม สองอย่างนี้ให้เลือกก่อนเลย อันไหนไม่ใช่ตัดออกไปก่อน ตัดช้อยออกไปก่อนเลยค่ะ หลังจากตัดช้อยออกไปแล้ว เราค่อยๆมาดูกันที่งบประมาณนะคะว่า เอ้ย ตัวนี้มันแพงไปหรือเปล่า ตัวนี้มันแบบ มันดูสู้ไม่ไหว สู้ราคาไม่ไหวหรือเปล่า อะไรแบบนี้สำหรับเจ้นะคะ ตัวเจ้เองเนี่ย ไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ที่แบบมืออาชีพต้องบอกงี้ เพราะว่าปัจจุบันก็ทำงานประจำแล้วก็ มีงานอดิเรกคือการสตรีมเมอร์เป็นสตรีมเมอร์ซึ่ง ก็ไม่ได้บ่อยเลย นานๆก็มาทำทีนะ เราไม่ใช่มืออาชีพใช่ปะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยการจะซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่งที่มันแบบ ให้เราสบายอะแต่มันก็ไม่จำเป็นต้องงบสูงขนาดแบบหลักหมื่นขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่งทำงานที่บ้านอะก็มีบ้างนั่งดูซีรีส์ก็มีบ้างจริงปะ เอองบประมาณของเจ้เนี่ยกำหนดมาไว้แล้วค่ะว่าอ่ะฉันให้เลย 4,000 ถึง 8,000 มากสุดเลยให้เหยียบถึง 8,000 เลย ไม่เกินนี้ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้เราตัด choice ได้อีก ไอ้ที่เราเลือกไว้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกดูแบบแบรนด์ดังๆ ทั้งนั้นเลย ดู Corsair ดูSecret Lab นะคะ นี่กล้าพูดแบรนด์เลยนะ เพราะว่าไอ้แบรนด์พวกเนี้ยหมื่นขึ้นทั้งนั้น โอ้โห บางตัว 20,000 ขึ้นด้วยแบบพวกที่ไปแบบ collab กับการ์ตูนหรือว่าอะไรที่เป็นลายแบบพิเศษพิเศษเงี้ยค่ะ ซึ่ง อ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แพงนะ แต่ดีไซน์มันแบบ ดูน่าจะสบายแล้วก็เท่อะเอาเท่เลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งอ่ะไหน ตอนแรกเราก็รู้จักไม่เยอะหรอกสองแบรนด์เนี้ยดังๆใช่ไหม ที่เห็นแบบโฆษณาในตามเฟซหรืออะไรแบบนี้บ่อยๆ ทีนี้ก็เลยเริ่มคิดรู้สึกว่าเฮ้ยเราโลกแคบไปหรือเปล่าเอามาหาตัวเลือกซิก็เท่าที่รู้จากคนแนะนำเขาบอกว่ามีอีกแบรนด์นึงที่น่าสนใจก็คือ AndaSeat AndaSeat เนี่ยเหล่าคนดังใช้กันเยอะนะ ถึงจะไม่ได้บางคนแบบไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์จ๋าแต่เขาจัดรายการอะไรแบบนี้นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ ก็ไปดูไป search ดูเหมือนกัน AndaSeat นี่ก็หมื่น up เหมือนกันนะตัวเอง ก็ยังรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราจะยอมจ่าย หมื่นกว่าเลยเหรอ เออ กับความที่เราก็ไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้น ให้มันน่าจะมี เก้าอี้ streaming chair อันไหนที่มันแบบเบาราคาเบากว่านี้มะ แล้วสบายอะ่ะ เออ ก็เชื่อว่าของถูกอะ่ะมันก็ควรจะมีคุณภาพบ้างแหละ ก็ไล่ๆลองไปดูตั้งแต่แบบ หลายแบรนด์เลยรวมถึงแบรนด์จีนต่างๆ ด้วยตามแอปนะคะแอปช้อปปิ้งต่างๆ เนี่ย ก็มีแอปหนึ่งที่เจ๊ใช้ประจำ ก็เลยเข้าไปดู ดูเยอะมากหูดูเป็นร้อยตลบเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ดูสินค้าอย่างเดียว ดูรีวิว ดูโอ้โหทุกอย่างอะเอาจริงๆนะ คือเราจะจ่ายเงินก้อนหนึ่งอะ เพื่อแลกกับสิ่งที่เราอยากจะได้อะมันก็ควรจะได้ของที่ ดีที่สุดปะจริงไหมควรจะได้ของที่ดีที่สุด ก็ จนตัด ช้อยไปเยอะมาก ไอ้ที่แบบแบรนด์ดังๆที่บอกไปตอนต้นเนี่ย ก็ตัดออกไปละเพราะรู้สึกแพงไปจนมาเจอ2รุ่นค่ะที่ถูกใจมากๆรุ่นหนึ่งเป็นนับโวนะคะ นับโว สีแดงดำ โหอันนี้เท่มากๆทรงสปอร์ตเลย แบบ แล้วยังไม่เคยเห็น ยูทูบเบอร์คนไหนที่มาแบบแนะนำเยอะมีบ้างแต่มีน้อย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจแต่พอไปดูรีวิวจริงๆแล้วรู้สึกว่าไอ้เจ้าเบาะที่นั่งอะที่เราเบาะที่นั่งเนี่ยแหละค่ะมันบางไป แล้วก็ไอ้ส่วนข้างๆเนี่ยเหมือนมันจะมีโค้งนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชั่งใจอะเพราะว่า กลัวนั่งแล้วแบบ นั่งไประยะหนึ่งแล้วมันมีความแบบบางอะกลัวจริงๆหลังจากดู นับโวรุ่นนั้นไปแล้วเนี่ยก็ มาดูอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งอันเนี้ยสวยมากเป็นสีขาวดำนะคะแล้วก็ ตัวเก้าอี้เนี่ยจะเน้นเป็นสีขาวมากกว่า เป็นแบรนด์ Fantech นะคะราคา 7,000 กว่าซึ่ง คือที่ประทับใจเนี่ยประทับใจรูปลักษณ์อย่างเดียวเลยตอนแรกนะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันว้าวอ่ะเห็นแบบดีไซน์อันนี้แล้วว้าวเลยแต่พอไปดูแบบเฮ้ยมันก็โอเคแล้วนะเหมือนจะโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีคนทักมาว่า เฮ้ยซื้อเก้าอี้สีขาวอ่ะมันจะดีหรอมันทำความสะอาด ต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะ ทุกอาทิตย์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอยง่ายนะอย่างนั้นอย่างนี้ทุกความคิดประเดประดังเข้ามา เราก็เลยไปหาความรู้ใน Google ค่ะทีนี้ เป็นยังไงไป search ดูพวกแบบโซฟาเบาะอะไรต่างๆที่แบบเป็นหนังสีขาว ก็โหทุกคนจะลงความเห็นมาเหมือนกันหมดเลยว่าเฮ้ย ไอ้เจ้าพวก ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยถ้ามันเป็นหนังสีขาวอ่ะ มันเลอะง่ายมากเลยนะ คุณต้องคอยแบบทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยอย่างแล้วต้องเป็นอย่างดีด้วยนะทุกอาทิตย์นะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันอาจจะเหลืองได้อันนี้คือสิ่งที่กลัวที่สุดเลยว่ากลัวใช้ไปใช้ไปแล้วเหลือง คือ เจ๊ก็ไม่ได้เป็นคนขยันที่จะแบบมานั่งเช็ดตลอดทุกวีคอะไรอย่างงี้มาไอ้แรกๆอะเหอะมันก็อาจจะแบบมาเช็ดแหละแต่พอไปนานๆมัน <laughs> เช็ดตลอดก็ไม่ไหวนะ อ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยชั่งใจละมันสวยแต่มันดูแลไม่ไหวนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มหาตัวเลือกอื่นซึ่งจริงๆ 7,000 กว่าอะถามว่ามันอยู่ในงบไหมก็อยู่ในงบแหละแต่ ลึกๆในใจอะก็อยากได้ถูกกว่านี้ จนกระทั่งมาก็หาไปเรื่อยๆในแอปช้อปปิ้งอะนะคะ จนมาเจอเก้าอี้แบรนด์หนึ่ง ซึ่ง เฮ้ย ทำไมมันถูกจังวะ ตอนแรกไปเจอรุ่น 2,000 กว่าด้วยนะ ก็คือแบรนด์ Musso นะคะ ซึ่งคืออันเนี้ยที่เจ้นั่งเนี่ยแหละ ก็แบบ โอ๊ย รุ่นนั้นทำไมมันถูกจังวะ ก็ไปนั่งดูคอมเมนต์ดูอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย คอมเมนต์ดีนะ คือคนที่ไปคอมเมนต์ ไปรีวิว มีทั้งคนต่างชาติ แล้วก็คนไทย คือคอมเมนต์มันโอเคมากเลย ทั้ง service แล้วก็ของคุณภาพของเขาเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจ แต่รุ่นนี้ 2,000 กว่าดูแบบจะเบาไปไหม ดูถูกไปไหม เพราะว่าเหมือนไอ้รุ่นที่ดูตอนแรกเนี่ย มันขยับแขนก็ไม่ได้ ปรับอะไรก็ไม่ได้เยอะ ก็เลยไปหารุ่นที่ราคา up ขึ้นมาหน่อย จนเจอรุ่น 4,000 กว่า คิดว่ายังไงอยู่ในงบแน่นอน ก็เลยเล็งตัวนี้ เพราะว่าเห็นว่าเป็นแบบเบาะผ้าด้วย ส่วนใหญ่เก้าอี้เกมมิ่งจะเป็นเบาะหนังใช่ไหมคะ มีตัวนี้เป็นเบาะผ้า ซึ่งมันคล้ายๆกับรุ่นของ Corsair ราคาแพงที่เคยดูมา ก็ถามว่าเก้าอี้แบบหนังกับเก้าอี้แบบผ้าต่างกันยังไง เก้าอี้แบบหนังนะคะ ข้อดีของมันคือทำความสะอาดง่ายค่ะ ก็เวลาเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาผ้าเช็ดชุบน้ำเช็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาผ้าแห้งมาเช็ดอีกทีนึงมันก็ได้แล้ว อาจจะถ้าใครแบบว่าหวงๆหน่อยก็อาจจะมีน้ำยาที่แบบเหมือนเป็นบำรุงหนังอะไรอย่างเงี้ยได้อีกนะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นมันไม่ใช่หนังแท้ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังเทียมทั้งนั้นนะคะ ที่ถ้าราคาไม่ได้แพงอะไรเนี่ย ส่วนผ้าเนี่ยมันจะรักษายากนิดนึง เพราะว่าอย่างใครที่ชอบแบบกินขนมกินน้ำอะไรเวลาที่นั่งไปด้วยเนี่ย ถ้าเกิดหกเลอะเทอะหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็จะดูด แล้วก็อย่างบางทีมีควันอะไรเงี้ย มันก็จะดูดควันด้วย เพียงแต่ว่าผ้าเบาะผ้าเนี่ยมันสามารถระบายอากาศได้ดีกว่านะคะ บางคนเป็นคนขี้ร้อน นั่งเบาะหนังนานๆ โอ้โห หลังเปียกไปหมด เหงื่อเต็มทั้งหลังทั้งตูดอะ บอกตรง แบบผ้าเนี่ยมันจะระบายความร้อนได้ดีกว่านั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าเวลามันเลอะมันก็ทำความสะอาดยาก ทีนี้มันก็อยู่ที่สีที่คุณเลือกละ ส่วนหนังที่ว่าทำความสะอาดง่ายเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับสีที่คุณเลือกเหมือนกัน สุดท้ายแล้วดูเอาให้ชอบใจดีไซน์แบบไหน เราเป็นคนแบบไหน รักษาของไหม อย่างนี้นะคะ ส่วนเจ้เนี่ย ยังไงก็คงไม่เอาสีอ่อน คือใจอะชอบนะ สีอ่อนมันดูแบบใสๆ ดูสะอาด ดูมุ้งมิ้งเข้ากับผู้หญิงใช่ป่ะ แต่ว่า เอาเข้าจริง <laughs> เราก็คงขี้เกียจทำความสะอาดอะค่ะคุณผู้ชม เนี่ยก็เลยได้สีนี้มาสีเทาดำ สรุปแล้วนะคะ ก็มาลงเอยที่ตัวนี้แหละค่ะ สนนราคา 4,000 กว่าบาท ไม่ได้จะขายเก้าอี้นะจ๊ะ มาบอกให้ฟังว่าเนี่ย ตัดทอนมาไอ้ตั้งแต่ราคาแพงๆ ตั้งแต่แบบนั้นแบบนี้ถูกใจแบบเวอร์เวอร์ สุดท้ายมาลงตัว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะไอ้3สิ่งที่พูดตั้งแต่ต้นมาเนี่ยแหละค่ะ คือความสบาย คือความสวยงาม และ ราคานั่นเองนะคะ คิดว่าเป็น3สอแล้วกัน สบายใจ สบายกาย และสบายกระเป๋า อย่างนี้ดีกว่า 3สอ 3สอนี้นะคะ ถ้าคิดจะเลือกเก้าอี้เกมมิ่งนะคะ ทีนี้นอกจากนี้ก็แล้วแต่คนเลยว่าอาจจะมีข้อ4ข้อ5ตามมาอะไรอีกนะ ถ้าเป็นเจ้ 3 ข้อหลักๆเนี้ยแหละค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้เราเลือกเก้าอี้เกมมิ่งดีๆได้1ตัวแล้ว บางคนบอกว่าเจ้ คือ 4,000 ของเจ้เนี่ยยังแพงไปสำหรับผมเลย พี่เข้าใจ พี่ก็เข้าใจนะ คือ ต้องบอกงี้ว่าน้องใช้ทำอะไร ถ้าน้องคิดว่าน้องอยากได้มาเท่ๆเพื่อสตรีม อยากได้แค่ให้ได้เขาว่ามีอ่ะ มานั่งอ่ะ ไม่ได้มีงบสูง น้องจะซื้อตัวละพันสองพันก็ได้ มันก็ได้แล้วแหละ แต่ถามว่าความสบายอ่ะ มันคงไม่ได้เท่ากับ ของที่ราคาเพิ่มขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะด้วยแบบ อย่างตัวที่เจ๊นั่งอยู่เนี่ย แขนมันก็ปรับขึ้นลงได้เนี่ยนะ แต่ว่ามันไม่สามารถปรับซ้ายขวาได้ คือเราต้องยอมรับข้อจำกัดของเก้าอี้แต่ละรุ่นนะคะ ที่ตามราคานั่นแหละ อยู่ที่งบประมาณนะคะ จริงๆแล้วข้อ3นี่เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย <laughs> ส่วนใครที่ อย่างที่บอกว่าถ้าเหลือๆเนี่ยก็คงไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ดูแค่ดีไซน์กับความสบาย2ข้อก็พอ ถ้าเกิดงบ ได้เรื่อยๆ แล้วก็เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยากจะซื้อเก้าอี้เกมมิ่งสักตัวแล้วนะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ถือว่าเป็นแนวทางละกัน ก็ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยฟังแล้วดีจังอยากแชร์ต่อก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ เดี๋ยวจะพยายามนะคะ หาอะไรดีๆมาแบ่งปันกันต่อนะคะ กด Subscribe ด้วยค่ะ กับช่องเจโบหัวโปละอ่อนของเจนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า